สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ่อกับซ่องน้องปานหอยยางคือเก่าเนาะวันนี้ก็สิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้แกงกินตอนเที่ยงนะพี่น้อง หาแถวนี้ หาแถวพายเขาเองเนาะพี่น้อง ไปกันเลย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะบัดสุขูสุคนเด้อ ตอนนี้ น้องชาย กับลูกเคย กับอ้ายเคยกำลังไถหุดนาอยู่ หลังจากที่ ไถหว่านกล้าแล้วแล้วเพิ่นก็มาไถหุดนาต่อพี่น้อง หน่อไม้ก็สิไปหาหลอดนี่แหละนี่ แถวหัวไผ่แถวหัวไผ่วะ แถวลุ่มไผ่เขาเองนี่แหละ ฝนลงเม็ดอยู่ตอนนี้กันเนาะ ฝนก็ลงเม็ดพี่น้องเอ้ยปะ ผู้ เป่าอุ่นจิ้นปบอีกแล้ว ไทยหุดหน้าเมื่อกี้นี่ อันนั้นหนีบมือ <laughs> ปบแล้ว <laughs> หากเห็นอันหนึ่ง เอาเอา
เอา
เอาเลยบ่
เอาสิครับ
หอมเลยคือหอมเฮ็ดนี่แหละ
อืม
เอาซื้อขุน
กูจะไปใส่ผม
เอามาเอามาไปรถไปรถ
เราจะเบิ่ง อืมเขากำมันหมดแล้วปรับ
น่ากำมัน โอ
เอออีห่าอีสัตว์
้ย ยับขึ้นเลยเลย ไม่ได้กินแท้ๆ ปอ แห้งงาม น้ำไม่แห้งอืด
เอาไหมเอาไหม มันตะเลิน
โพดโผ
ลูกแป้งมันเกือบคำป้อม
อืม
ซับหน่อไม้บ่เป็นก็อยากซับ
อืม ช่องขลอน
ฮะ
เชาะเชาะหาปกเมียน คือหอมแต่ว่าหอมเห็ดเนาะ
เฮ็ดอยู่ใส่
ดังจะพอดีแท้น้องเพื่อนหอม
ดีและดัง ฮะ นี่คือว่าพี่อ้ายเห็ดไม่ได้ค่ะ ดินมันแน่น แล้วไม่เห็นบุเกิด
หน่อไม้ไม่มี มีแต่หาไม่เจอ
สบายดี
<laughs> สบายดี เห็นไหมน้องเป๋าหน่อไม้ฮัน
เห็น
ลงไม่ได้ นี่พี่น้อง หน่อไม้
จักดีจักชั่ว ก็ชั่วชั่วแท้
กระดันเดดไปจับ
แข็งแท้
นี่ นี่หน่อไม้ นักกะหน่อไม้ ยอดนักกะหน่อไม้ แล้วก็ น้อยๆอันนี้ก็หน่อไม้
โอ้
นี่หน่อไม้ เบเอาน่ะ
เอาเนาะ
<laughs> เอาอันหนึ่ง ฝนกระตกยียียีอยู่
ยอดหนึ่ง
น่ะ ยอดบเริ่มเทิม
คือเอาใส่กระตาบ่ได้
ข้าว เฮาสิพลาดแล้วนี่
หาทำไมเพิ่ม ไม่เอายอดเดียว
เอาไปบ่ได้พี่น้อง <laughs> ยอดเดียวจบ ยังมีอยู่มะพริกอะ เอาอีกยอดหนึ่งพี่น้อง
บ่มีหน่อไม้ กลับมาอีก ใน มันเป็นหน่อไม้ปลูกเนาะ
<laughs> หน่อยปู
จะได้กระปลูกคือกัน ผมเนี่ย
นี่หน่อไม้อะไรก็หน่อไม้ น้อยๆนี่ก็หน่อไม้
ป้าป้าป้าเนี่ย
กลับบ้านทุกคน
เนื้อต้มเนาะ
อันนี้เป็นขี้กระตกเฮาพี่น้อง ขี้กระตกดังไผ่ ตอนนี้สปานกำลังดังไผ่
ให้ ให้คือบ่ลูก หาผ้ามาพันเติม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 ก็
ก็ ไม่มีแต่อันนั้นยังพัน
แล้ว
สไลด์หันหมอแหกแตกกระโปะเลย สิได้กินอยู่บ่แกงหน่อไม้มันป้อ ถือผ้าบักใหญ่
ท่านมีดหัน
ผู้น้องถือผ้าบักใหญ่
เออ
มืดแท้ๆกล้องก็ได้
เนื้อปลามีดมัน นี่เนาะ ทำไมฮะ
กาบมันผู้ฝึกออกนอกเดินบนเดินงัว
มันหน่อยกัน อ่ะพูดไหม
โอ๊ย โอ๊ยคน เต็มมือ อือฮึ อือฮึ ตอนมึงซอยอะไรบ้าง
อืม
เจ้าก็มีดถือกันเลย
ตอนนั้นมึงเออ
อืม
เรียบร้อย นี่นี่ตัวน้อยมันเขา อืมว่านี่เป็น ไม่อ่อนเลย คืออ่อนบุทีอยู่อ่ะ อืมอันนี้ก็อ่อนค่ะ เนาะ
พอแล้วเนาะอืม
นี่ก็อ่อนเนาะ
ปาดไม่ยอดมัน แกงใช้เบิดยอดมันบ่
แค่สวัสดีเลย
เออ เอาเด้อไผสิเอาไปเฮ็ดลูกไผ่แกงหน่อไม้เบิด น้ำมัน กินมึงดู แซ่บบ่
หวาน
พอแกงเลยฉันมาก็ได้ เดี๋ยวลายเติบ ไปได้สิกิน เต็มหม้อบ่ หน่อไม้ซองยอดแทนที่เอาซองยอดน่ะก็เลือกกิน มันเป็นหน่อไม้บงหวาน ถ้าแกงบัดนี้พี่น้องเอ้ยแกงแล้วก็กินมาเด้อมาเด้อ ช่วงฝนตกลิ้นกินแกงหน่อไม้พี่น้อง มาเด้อบัดนี้พี่น้องแล้วเรียบร้อย พังกินข้าวหุง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกิน
ถ้วยไผถ้วยมัน
ข้าวเจ้ากับแกงหน่อไม้
บ่มีผักใส่หน้าตาก็จะประมาณนี้ มาเด้อบัดนี้พี่น้องขอโตกินข้าวก่อนเนาะ
เครื่องตังจะออกอยู่
จักเด้
เขียดน้อย เขียดไข่
หืม
มามากินน้ำกันมานี่
เขียดไข่
เพียง
เขียดไข่เอ้า มันจะไข่ทอดบ
พร้อมหน้าพร้อมตาขาดแต่เปาอุ่นจิ้น
่
ไข่ทอดก็ลืม
ยังบ่มา
น้องผลิต
ดำอีอี
ก็เรียกว่าพี่สั่งที่เราไข่ทอด ไม่ว่าเขียด
ดำอีอี
อืมห่อเขียดกับเสือเขียดแล้ว
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ฝากเบิ่งโฆษณาให้หน่อยเด้อไปก่อนพี่น้อง